ธรรมะคือธรรมชาติ และมนุษย์ก็เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติอย่างแยกกันไม่ได้ ดังนั้นเมื่อเกิดปัญหาใดๆขึ้นกับชีวิต ไม่ว่าทางร่างกายหรือจิตใจก็ตาม ย่อมมีสาเหตุมาจากการดำเนินชีวิตที่ผิดไปจากธรรมชาติ และผิดไปจากธรรมะที่พึงมีนั่นเอง และนี่คือทัศนะการมองชีวิตของอาจารย์บุญมานพสันเที้ย ภูมิปัญญาแพทย์แผนไทยที่ใช้ธรรมะและสมุนไพรเป็นเครื่องรักษาใจและรักษาโรค
คนเราเกิดมามีกรรม กรรมเป็นแดนเกิดของทุกคน
ความเข้าใจเรื่องของกรรมหรือการกระทำที่มีผลต่อโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ตลอดถึงการแก้กรรมหรือการแก้ไขเยียวยาด้วยการปฏิบัติธรรมนั้น นับว่าไม่ได้เป็นความเชื่อของอาจารย์บุญมาแต่เพียงผู้เดียว แต่ถือเป็นความเชื่อของหมอโบราณทุกๆท่านก็ว่าได้
คือกุศลและอกุศลที่ตนสร้างมาทำมาปู่ย่าตายายสร้างให้เรามาเกิด มันต้องเป็นเช่นนี้ ทีนี้อาจเกิดมาแล้วสุขภาพดี สมบูรณ์นี่อีกอย่างหนึ่ง อันนี้สมบูรณ์แล้ว ก็มาเกิดจากการกระทำด้วยตนของตน นะครับมันถึงเกิดโรค เช่นดีๆไปกินยาเสพติดอย่างนี้ครับ อันนี้ก็เรียกว่ามีกรรมชนิดหนึ่งเหมือนกัน ทีนี้จะหาอะไรมาแก้ตรงนี้ เมื่อทานยาแล้ว เราก็ใฝ่หาธรรมะ มาเป็นรากฐานเป็นยารักษาใจเพิ่มเติมต่อ การได้ปฏิบัติธรรมะเป็นสิ่งหนึ่ง ทำให้ปลดเปลื้อง ความทุกข์กายทุกข์ใจได้ดังนั้นธรรมะถึงเป็นยาขนานเอกไงอาจารย์ ครับถ้าเราศึกษาธรรมะมาก่อนแล้วนะครับ รักษาอะไรก็หายอาจารย์
นอกจากนั้น ความเชื่อในเรื่องของการใช้หลักธรรม หรือการปฏิบัติธรรม เป็นเครื่องช่วยในการรักษาและป้องกันโรค ยังดูเหมือนจะเป็นที่ยอมรับในทางวิทยาศาสตร์ และการแพทย์แผนปัจจุบันมากขึ้น
ค่ะ เรื่องของธรรมะเนี่ยนะคะเราก็ถือว่าจริงๆก็คือการที่เรามาฝึกให้ใจของเรามีกำลังสมัยนี้เราบริหารร่างกายกันเยอะมากใช่ไหมคะเราบอกว่าถ้าเผื่อร่างกายแข็งแรงแล้วเนี่ยก็จะทำให้โรคภัยไข้เจ็บหายไปทางด้านธรรมะก็บอกว่าเราต้องบริหารใจด้วยถ้าเผื่อใจเราว้าวุ่นเนี่ยค่ะเราก็เป็นโรคแต่ถ้าเผื่อทำใจของเราให้สงบให้เป็นสมาธิได้นะคะเราก็จะพบว่าโรคหลายๆโรคหายไปเป็นต้นว่าโรคภูมิแพ้โรคอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วนอกจากธรรมะจะคิดว่าการบริหารจิตใจให้เป็นสมาธิอย่างเดียวเนี่ยค่ะเรายังพบต่อไปอีกว่าถ้าเผื่อเราฝึกแผ่เมตตาเพราะเราคิดว่าความเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยเกิดจากคนไข้ศีลข้อที่หนึ่งคือเบียดเบียนหรือว่าทำให้ชีวิตสิ่งมีชีวิตเนี่ย สิ้นไปนะคะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยคนที่เขาจะตายหรืออย่างเราไปกินเนื้อวัวที่เขาเครียดเวลาเขาจะถูกฆ่าเราก็เชื่อว่าเขาหลั่งสารอันหนึ่งออกมานะคะและใจของเขาเนี่ยก็ผูกแค้นกับเราเพราะฉะนั้นถ้าเราแผ่เมตตาให้เขาไปได้เนี่ยค่ะ มันทำให้เขาอภัยเขาอโหสิเราก็เลยเชื่อกันว่าคนเจ็บไข้ได้ป่วยถ้าเปิดขยันแผ่เมตตาทำสมาธิ บางครั้งเนี่ยมัน ทำให้หายไปได้และท่านอาจารย์ที่ท่านเป็นพระธุดงค์ทั้งหลายนะคะท่านเคยเล่าให้ฟังถึงสมัยที่ท่านออกธุดงค์ค่ะและช่วงสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยยาควินินเนี่ยหาลำบากมากก็เวลาที่เป็นไข้จับสันนะคะท่านไม่รู้จะทำยังไงก็ ตัดใจเข้าสมาธิแล้วก็แผ่เมตตาเนี่ยค่ะแล้วหลวงปู่องค์หนึ่งท่านเล่าให้ฟังว่า พอตอนที่ท่าน อยู่ในสมาธิเนี่ยค่ะก็มีความรู้สึกว่ามันมีคล้ายๆสัตว์อะไรอันหนึ่งเนี่ยมันกระโดดออกไปจากสีข้างท่านแล้วพอหลังจากนั้นแล้ว ท่านเข้าไปในดงไข้จับสันเพื่อนคนอื่นคนอื่นเป็นกันหรือบางคนเป็นจนมรณภาพท่านไม่เคยเป็นไข้จับสันอีกเลยค่ะอันนี้ก็เป็นความเชื่อของพวกที่ปฏิบัติทำสมาธินะคะแล้วหลักฐานทางการแพทย์เนี่ยค่ะก็มีแพทย์ออสเตรเลียที่ตัวท่านเองเป็นมะเร็งนะคะแล้วก็ได้ลองด้วยวิธีต่างๆแล้วมันก็ยังไม่ดีขึ้นค่ะในที่สุดท่านก็เลยทดสอบเอาตัวท่านเองเนี่ยทำสมาธิแล้วก็พบว่ามะเร็งเนี่ยค่ะชะงักแล้วก็ท่านก็อยู่มาได้อีกเป็นเกินกว่า5ปีเราก็มาวิเคราะห์กันว่าเวลาที่ทำสมาธิ หายใจเวลาที่ใจเราสงบเป็นสมาธิลึกนะคะหายใจเราไม่หายใจทางปอดค่ะเราจะใช้ลมที่ผ่านทางผิวหนังนิดหน่อยแค่เนี้ยเพียงพอที่เราจะดำรงชีวิตอยู่ได้ทีนี้เซลล์มะเร็งเนี่ยจริงๆมันไม่ใช่เป็นเซลล์ แตกต่างจากเซลล์ของร่างกายเรา มันคือเซลล์ของเราเองค่ะแต่มันมีความผิดปกติในศูนย์ควบคุมการเกิดการตายปกติเซลล์ของเราก็จะเกิดก็จะตายอยู่เป็นประจำนะคะในคนหนุ่มสาวเนี่ยก็เกิดตัวหนึ่งตายตัวหนึ่งแต่ในมะเร็งเนี่ยค่ะตาย1ตัวเกิด10ตัวเกิด100ตัวมันจึงได้เป็นก้อนเนื้องอกขึ้นมาแล้วก็ทุกๆอวัยวะของเราเนี่ยจะมีผนังหุ้มอยู่เพราะฉะนั้นพอ1ตัวตาย100ตัวเกิดเนี่ยไอ้ผนังอันนี้ค่ะ มันไม่สามารถที่จะยืดต่อไปได้มันก็ตึงมันก็เจ็บปวดแล้วมันก็จำกัดพื้นที่ทำให้มันไม่มีอาหารออกซิเจนเพียงพอมันก็เลยตายเพราะมันขาดอาหารทีนี้พอเราทำสมาธิ หายใจเราก็น้อยลงออกซิเจนมันก็น้อยใช่ไหมคะแต่เซลล์ปกติเนี่ยมันพอของมัน เลือดที่ไหลไปความดันเลือดก็ต่ำลงจนกระทั่งแทบจะไอ้ตรงตัวมะเร็งมันก็คงบอกโอ้โหตรงนี้มันเกิดข้าวยากหมากแพงกันมากนะคะแล้วด้วยประการจะไหนก็ตามทีค่ะมันก็เลยไปทำให้ไอ้ศูนย์ที่ควบคุมการเกิดการตายเนี่ยมันกลับเข้าที่ ก็เลยมะเร็งมันก็หายได้เดี๋ยวนี้ หมอหลายๆท่านก็เชื่อว่าถ้าให้คนไข้ไม่ว่าจะรักษาด้วยยา คีโมอะไรต่ออะไรแล้วเนี่ยค่ะมาทำสมาธิช่วยด้วยมาภาวนานะคะก็จะทำให้อาการดีขึ้นก็เราก็ถือว่ามันก็เป็นวิทยาศาสตร์ด้วยไม่ใช่ความงมงายค่ะ
ทราบว่าอาจารย์สามารถรักษาผู้ป่วยที่ติดยาเสพติดให้หายได้ในเวลาที่ไม่นานนัก อาจารย์มีวิธีการยังไงคะ
อ๋ออันนี้มีสองประเด็นครับหนึ่งธรรมะ สองสมุนไพรครับอาจารย์ ควบคู่กันไป เพราะทางโลกทางธรรมครับมันอาศัยซึ่งกันและกันครับอาจารย์ สูตรนี้เป็นสูตรสมุนไพรสำหรับพวกติดยาเสพติด ติดเหล้า ติดเฮโรอีน ติดยามา หรือติดบุหรี่ที่แก้กันมานานพอสมควรก็ได้ผลจะมีอยู่ทั้งหมด5ชนิดชนิดที่1คือบรเพชรรอบหัว ของผู้ป่วยนะครับ ชนิดที่2คือแก่นลั่นทม หรือว่าแก่น ลีดาวดีที่ตั้งชื่อใหม่ นะครับ แล้วก็มี แก่นข่อยหรือว่ารากข่อยก็ได้ทั้งแก่นทั้งราก แล้วก็มีมะนาว นะครับใบมะนาว1กำมืออย่างนี้นะฮะ แล้วเอา4อย่างนี้มาต้มปนกันให้หมด
ต้มน้ำเยอะไหมคะ
เยอะให้ท่วมเลย ต้มให้น้ำเดือดให้เต็มสำหรับว่าเคี่ยว น้ำกะทินี่นะฮะ ที่ต้มเอาน้ำอันนี้ก่อน
ต้องต้มนานแค่ไหนคะ
นานประมาณจนเคี่ยวจนยาออกแล้วครับ
แสดงว่าน้ำมันจะเปลี่ยนสี
จะเปลี่ยนสีนะฮะ ประมาณครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่ง เคี่ยวให้ดีเลย แล้วก็เอายาตัวนี้ออกมาเอาแต่น้ำ เอาไว้ นะครับ ทีนี้ตั้งไว้น้ำให้เย็นเราก็มาขูดมะพร้าว ขูดมะพร้าวนะครับขูดให้ได้ ขูดแล้วให้ได้2 กิโล
หมายถึงว่าขูดมาให้ได้มะพร้าวขูดเนี่ย2 กิโล
2 กิโล แล้วก็เอาน้ำต้มยาอันนี้ มาผสมกับมะพร้าว คั้นเป็นกะทิ นะครับพอคั้นเป็นกะทิได้แล้ว ก็เอาน้ำเนี่ยไปเคี่ยวให้ถึงกับเป็นน้ำมันออกมา เคี่ยวต้องไฟอ่อนๆ ถ้าไฟแก่จะไม่ได้กะทิ ต้องไฟลอยๆให้มันเดือดปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บไป
เคี่ยวไปเรื่อยๆจนมันจะเป็นน้ำมัน
ครับอย่าให้เดือดพุ่ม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 นะ
ค่ะ
ให้ไฟอ่อนๆให้ค่อยๆเดือดไป ถ้าคนเคี่ยวเป็นก็ได้เยอะเคี่ยวไม่เป็นก็กะทิแห้ง <laughs> บางทีก็ลืมไหม้ไปเลย
อันนี้เพื่อจะเคี่ยวเอาน้ำมัน
เคี่ยวเอาน้ำมัน ถ้ามะพร้าวใหญ่ลูกใหญ่ลูกแก่ยิ่งดี น้ำมันจะเยอะ นะครับต้องเลือกดูลูกแก่ๆแล้วพอได้น้ำมันเสร็จแล้ว คนไหนอยากเลิกยาเสพติดที่ไม่สามารถจะกินยาอะไรหายได้ ก็ ให้มานอนพักผ่อน นะฮะ แล้วดื่มตอนระหว่างตี 4ท้องว่าง ดื่มให้หมดแก้วเลย
น้ำมันที่ได้เนี่ยนะ
นะครับ เทียนน้ำมันที่ได้เนี่ย แล้วพอ 5-6 โมงหรือไม่นั้นถึงตี 5กว่าๆใกล้จะ6 โมงก็ถ่ายแล้ว ถ่ายนี้เนี่ยพุ่งออกมาหมดเลยหนึ่งถ่ายจะเป็นสีเหลือง สองจะเป็นสีเขียว สาวจะเป็นเป็นมูกเป็นเลือดออกมา
มีอาเจียนร่วมด้วยไหมคะ
มีร่วมด้วยแต่เป็นบางคน อาเจียนร่วมด้วยนะครับ นอกนั้นก็ ถ่ายพอถ่ายให้มันหมดฤทธิ์ซะก่อน
ระหว่างนี้ต้องดื่มน้ำดื่มอะไรไหมคะ
น้ำร้อนครับ
ดื่มน้ำร้อนไปเรื่อยๆ
หรือน้ำร้อนไปเรื่อยๆให้มันลุให้หมด พอลุหมดแล้ว ทีนี้ก็ให้เขาอาบน้ำแล้วก็หยุด ถ้าอาบน้ำเมื่อไหร่หยุดเมื่อนั้นถ้าอย่าไปบอกคนป่วยว่าไปอาบน้ำเดี๋ยวไม่ถ่าย มันถูกของเย็นไม่ได้ครับน้ำมันมะพร้าวกับอันนี้ นะครับ จะต้อง ให้มันอยู่อย่างนั้นก่อนจนจะถ่ายหมดฤทธิ์
ทำไงถึงจะรู้ล่ะคะว่าถ่ายจนหมดแล้วเนี่ยค่ะ
จะออกมาเป็นสีเขียวเป็นน้ำ ทีนี้ก็พอออกเป็นน้ำสีเขียว คือทุกอย่างในท้องออกมาหมดแล้ว เราก็ต้อง ให้อาบน้ำ อาบน้ำแล้วเราก็ต้มข้าวต้มเอาไว้ ให้เขาทานต่อไป
อ๋อ
ครับ
ข้าวต้มธรรมดาอย่างนี้เหรอคะมีกับข้าวมีอะไร
ต้มธรรมดาไม่มี ก็เกลือนะครับ
เอ๊ะถ้าเกิดว่ายังไม่ได้ทานข้าวต้มไม่ได้ทานอะไรนี้ได้หรือเปล่าคะ มันต้องเขาจะหิวหรือว่าอะไร
เขาจะหิว ท้องเขาจะว่างไม่ดี
อ๋อก็คือต้องเตรียมไว้ให้เรียบร้อยอาบน้ำนี่เราก็
ครับอาบน้ำอาบท่าแล้วก็พอกินข้าวทานข้าวต้มเสร็จแล้วก็ให้เขานอนพักผ่อน พอนอนพักผ่อนตื่นขึ้นมานะครับ
สูตร
เราก็มาสอนธรรมะเขาจะรู้สึกตัวเองเขา นะครับในช่วงนั้น
ค่ะ และสูตรนี้นะคะ
ครับ
ครั้งเดียวชุดเดียวแล้วหายเลยไม่กลับไปติดอีกหรือว่าไงคะ
ไม่กลับมาติดเลยครับ
อืม
ตามที่ทำไปนะฮะ
ค่ะ
แต่ก่อนจะทำต้องสัญญากันก่อน ต้องจุดธูปจุดเทียน
อือฮึ
ให้สัจจะวาจากันก่อน ว่าจะต้องถ้าไม่หิวอย่าดันดื้อไปทาน
อืม
นะครับ
ค่ะ
แต่มันไม่หิวหรอกครับ มันเบื่อ
อ
นะคืรับ
ม
คนเคยกินเหล้าถือเหล้ามาให้เห็นนี่ก็ ไม่เอาแล้ววิ่งหนี นะครับ
โอ้โฮอย่างงั้นเลยเหรอคะ
จะถือไก่ย่างมาหรือเหล้ามาของแกล้มมานี่วิ่งหนีเลย เหม็นเบื่อ
อือฮึค่ะ
นะครับ พวกยาเสพติดนี่ก็เหมือนกัน ครับ พอทานสิ่งเหล่านี้เสร็จแล้ว ต้องได้ช่วยยาแผนปัจจุบันคือยา พวกวิตามิน นะครับ
อ๋อคือไปบำรุง
บำรุง นะครับ
ค่ะ
หรือไม่นั่นเขาขี้เกียจทานยาต้มก็ต้องหายาเม็ดมาบำรุง เช่น B12 B รวม B100 อะไรอย่างนี้ที่ทานอาหารนะครับ
อืม
นะฮะ แล้วก็จะหายเร็วเขาจะทานข้าวได้ พอหลังจากเลิกแล้วนี่จะอ้วน รูปหล่อ
ต้องใช้เวลาประมาณเท่าไรคะในการที่จะบำบัดผู้ป่วยติดยาอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ยัง มากกว่าประมาณ ถ้าคนติดมากๆก็ประมาณ10 วัน หรือถ้าน้อยก็ 2-3 วันก็หาย
ไต และกระตุ้นความรู้สึกทางเพศ แต่หากใช้เกินขนาดจะเป็นอันตราย ทำให้กล้ามเนื้อชักกระตุกถึงตายได้ การใช้แสลงใจ จึงต้องระวังไม่ให้เกินครั้งละ 60 มิลลิกรัม และควรอยู่ในความควบคุมของผู้รู้เท่านั้น
ทีนี้มาถึงเราก็มาตัด8ชิ้นเหมือนที่อาจารย์ตัดให้ดูนี้
ทำไมต้องเป็น8ชิ้นล่ะคะ
8ชิ้นนี้เราอมได้ตอนที่ยังไม่คั่ว เพราะว่าฤทธิ์มันแรง ถ้าเป็นชิ้นโดยที่ไม่จำกัดแล้วเนี่ยเราก็มาคั่วแบบนี้กัน คั่วแล้วก็
เอามาคั่วซะก่อนใช่ไหมคะ
คั่วซะก่อนแล้วก็มาตำให้เป็นผงแบบนี้นะครับ
ทำไมต้องตำล่ะคะใช้เครื่องบดไม่ได้เหรอ
ไม่ได้มันจะละเอียดเกินไป แล้วถ้าเรามาใส่นี้มันจะเยอะมันจะเลยกับการที่ว่า
อ๋อปริมาณมากเกินไป
ปริมาณมากเกินไปส่วนละเอียด
ค่ะ
เราต้องมาตำให้มันหยาบๆแบบนี้ ครับ
ค่ะ
น้อยหรือมากมันก็ พอดีครับมันจะ ทำให้เต็มพอดี
แล้วมาใส่แคปซูลแล้วต้องทานยังไงล่ะคะ
ทานทั้งแคปซูลไปเลยครับทาน ตอนเย็นที่ก่อนนอนนะครับ
วันละ
วันละ1แคปซูล
เท่านั้นนะคะ
เท่านั้นนะครับ
และภายในบริเวณพื้นที่ 70 ไร่แห่งนี้ยังเป็นที่ที่ให้การบำบัดและรักษาผู้เจ็บป่วยทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจอีกด้วย
ตามสัญญานะ
สัญญานะ สัญญา ว่าจะทำแต่กรรมดี บนพื้นปัตตภีที่เป็นของเรา ได้ชีวิต เกิดมาแต่กายาไม่ใช่ของเรา อายุคนไม่ยาวเป็นหมื่นปี
คุณผู้ชมคะและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งภูมิปัญญาของศาสตร์การแพทย์แผนไทยที่ให้ความสำคัญกับการรักษาทั้งทางร่างกายและจิตใจโดยใช้สมุนไพรและธรรมะเป็นตัวยาสำคัญ
สัญญาไว้
และศาสตร์ที่ว่านี้ท่านยังว่าสามารถรักษาได้ทุกโรคอีกด้วย
จำได้ไหม ดวงใจ
สำหรับวันนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
มาทบทวนอีกที ที่สัญญา จะบวชใจ ใช่ไหม ตั้งจิตไว้ ให้สูงค่า นำแสงธรรมส่งมา เปิดดวงตาให้กับชีวิต ตะบูชามิบูชา พุทธบูชาธรรมบูชา ขอสืบทอด